สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
พวก
พวก
ะ
เราพี
เรา
พี่ เจเคซี
จี เคซี นะคะวันนี้พวกเราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับสกินแคร์นะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยสกินแคร์นะคะก็เป็นสิ่งที่ใช้กันโดยแพร่หลายนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เอ่อทุกคนเนี่ยใช้กันเป็นปกติแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้แพ้บ้างใช้แล้วไม่ได้ผลนะคะ วันนี้ก็จะพูดพูดกัน ซึ่งเราเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับสกินแคร์ที่ไม่ดีก็คือเราซื้อมาแล้วมันแพ้ทุกคนมันเป็นระคายเคืองสิวก็ขึ้นนะ
อืม
อืม
คะ แล้วเพื่อนๆอ่ะมีมีประสบการณ์อะไรบ้าง
ถ้าสำหรับเขาใช่ไหมเขาเนี่ยก็จะแบบ ใช้สกินแคร์ใช่ไหมแล้วหน้าเขาอะก็จะลอกแล้วก็เป็นผื่นแดงใช่ไหมแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นรอยแผลเป็นอยู่ตอนนั้นไม่มีความรู้เรื่องสกินแคร์ว่าแบบเฮ้ยมันต้องซื้อยังไงหรือว่ามองว่าเฮ้ยเฮ้ยมันมีสารอะไรที่เราแพ้อะไรอย่างนี้เออ
อ่า
ใช่
ส่วนเขานะจะเป็นแบบว่าที่แบบว่ามันแบบ มันขึ้นเป็นผื่นแดงๆแล้วแบบว่ามันร้อนๆมากกว่าอ่ะไม่เคยมีอาการหนักแบบเหมือนของพลอยอะไรประมาณนี้
อื
อืม
มแล้วทุกคนนี่จะจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอาการแพ้นะคะ
อ่าอันในวันนี้นะคะเราจะบอกอาการแพ้สกินแคร์นะคะการแพ้สกินแคร์เนี่ยมักเกิดจากการที่ส่วนผสมมันจะไม่ถูกกับผิว
ใช่ ใช่
ซึ่งเกิดการระคายเคืองที่แรงเกินไปโดยที่อาการเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าหลัง หลังการทาไปประมาณแบบ
ใช่
สองสามวันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งอาการแพ้เนี่ยมันจะมีการผื่นแดงแล้วก็การคันหรือว่าเกิดการบวมนะคะการระคายเคืองเนี่ยก็คือการแสบการคันแบบว่าผิวแบบมันคันยิบยิบอะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็จะมีการผิวแห้งลอกแต่ก็ไม่เสมอว่าจะแพ้หรือบางทีผิวเรามันบอบบางไงอ่า
อืม ใช่
ต่อไปนะคะหากมีการแพ้เพียงเล็กน้อยเนี่ยเราควรล้างน้ำสะอาดทันทีเลยค่ะแล้วก็หาเทปเนี่ยมาแบบว่ามาทาที่เราแพ้อะไรประมาณนี้
อืม
หรือว่าการที่บางทีเราแพ้รุนแรงอาจจะมีการบวมมากเกินไปบวมแดงแล้วขึ้นผื่นเนี่ยเราควรพบแพทย์ทันทีเลย
ใช่ เพราะว่าถ้าสมมติเรามีอาการแพ้นะคะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยหยุดใช้ผลิตภัณฑ์นั้นก่อนแล้วก็ลองหาสกินแคร์ที่มีความอ่อนโยนในการแบบเอ่อเสริมสร้าง
ใช่
skin barrier ของเรานะคะแล้วก็ มันจะถ้าสมมติเราใช้สกินแคร์เยอะแล้วเราลองอะไรหลายๆตัวเนี่ยแล้วทีนี้เราแพ้เนี่ยถ้าเราไม่รู้เนี่ยมันก็จะมีการตรวจนะทุกคน
อืมสำหรับการตรวจนะคะก็คือการทำ patch test นะคะจะเป็นการทดสอบอาการแพ้โดยปกติเนี่ยหมอหรือว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยจะใช้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะก็เดี๋ยวจะให้ตัดต่อขึ้นภาพให้ดูนะคะติ๊ง
ใช่ ติ๊ง
ติ้ง
ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะมีช่อ่งสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะที่จะใส่สารที่เกี่ยวกับสกินแคร์หรือว่ายาสระผมต่างๆครีมที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะจะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะคุณหมอก็จะทำการแปะไปค่ะแล้วก็
ใช
จะใช้เวลาประมาณ ห้า วันนะคะ โดยห้ามอาบน้ำเลยค่ะนะคะ เราก็จะรู้นะคะว่าเราแพ้สารอะไรบ้าง แต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าการไปทำ patch test ที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยากหรือว่าเฮ้ยไม่สะดวกไม่ว่างไม่มีเวลาอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราเราเนี่ยก็จะมีวิธีการง่ายๆนะคะที่ทำได้เองนะคะ
ใช่
โดยการที่เราเนี่ยจะใช้ ตรงนี้ค่ะใต้ท้องแขนหรือว่าหลังใบหูนะคะ ก็เลือกมาจุดใดจุดหนึ่งเนาะตรงที่เราถนัดนะคะเราก็เลยหยดเซรั่มหรือว่าสกินแคร์ที่เราเนี่ยอยากจะลองและอยากจะรู้ว่าเราแพ้ไหม ให้หยดลงไปแล้วก็ทานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ หากมีอาการแพ้ผื่นแดง ผิวเป็นขุยหรือว่าอาการเบื้องต้นนะคะ ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยควรหลีกเลี่ยง
เนี่ยแพ้ ใช
ใช
การใช้สกินแคร์นั้นนะคะ
่
หรือว่าไม่ใช้เลย
ถูก
ใช่
ก็เป็นวิธีง่ายๆสำหรับคนที่เฮ้ยมีสกินแคร์เยอะ แต่ว่าแบบไม่รู้ว่าแพ้ตัวไหนตัวไหนก็ใช้
ใช่
test ได้นะคะ
ถือว่าวันนี้พวกเรามาแบบพูดเป็นทริคแบบว่าในการ ดูแลป้องกันดีกว่า
อืม
ใช่แล้วก็
อะไรประมาณนั้น
ถ้าเราแพ้นะคะแล้วก็ก็คืออย่างที่เพื่อนบอกเลยก็คือสามารถทำได้ด้วยตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะซื้อสกินแคร์เนี่ยตามพวกร้านเครื่องสำอางหรือว่าพวกเครื่องสกินแคร์เนี่ยเขาจะมีตัว test ให้ลองเราก็สามารถที่จะไปลองก่อนซื้อได้นะคะก็จะช่วยประหยัดงบของเราแล้วก็การที่เราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้แล้วก็เกิดอาการแพ้ก็จะช่วยตรงนี้ได้นะคะแล้วก็การเลือกสกินแคร์เนี่ยก็อย่างที่เรา
อ่า
เพื่อนพูดไปในอาการแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ skin ของสกินแคร์เนี่ยก็ต้องเลือกตามสภาพผิวของแต่ละคนเพราะว่าสภาพผิว
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าผิวหน้าของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อ่าเผื่อแบบ
ใช่อย่างเช่นเราเนี่ย
เช่นผิวแห้งผิวมันอะไรแบบนี้นะ
ใช่ อืม
ใช่
คะ
เผื่อ
ค่ะแล้วก็จะมีผิวผสมผิวแพ้ง่าย
แพ้อะไรสักอย่าง
ใช
ยิ่งผิวแพ้ง่ายเนี่ยต้องควรระวังการเลือกซื้อสกินแคร์เลยนะทุกคนเพราะว่ามันจะเกิดการแพ้แล้วก็การระคายเคืองที่ง่ายมากซึ่งการเลือกซื้อสกินแคร์อย่างแรกเนี่ยเราควรเลือกตามสภาพผิวแล้วใช่ไหมคะแล้วก็สองก็คือควรเลือกซื้อตามควรเลือกซื้อเราต้องดูพวกสาร
่ ใช่
ส่วนผสมของสกินแคร์แล้วก็เลือกตามที่ ความต้องการของเราอย่างเช่นสมมติเราเลือกเกี่ยวกับการรักษาสิวเราก็ควรเลือกส่วนผสมที่มีส่วนช่วยในการรักษาสิวใช่แล้วก็
แบบไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมอะไรประมาณนี้
แล้วก็ ใช่
บางคนก็จะแพ้พวกน้ำหอมที่ใส่ลงมาในสกินแคร์หรือว่าแบบแอลกอฮอล์ต่าง
ใช่ ใช่แล้วก็ ก่อนแล้วก็เราควรเลือกถ้าคนสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะควรเลือกสกินแคร์ที่มีความอ่อนโยน แล้วควรดู skin ควรดูส่วนผสมนิดนึงว่ามันแบบ
มีส่วนผสมผสมอะไรบ้าง
มีส่วนผสมอะไรบ้างใช่แล้วก็สำคัญเลยนะทุกคนเวลาเลือกซื้อสกินแคร์เนี่ยควรเลือกซื้อสกินแคร์ที่มีความปลอดภัยได้มาตรฐานมีอย. แล้วก็ซื้อตาม ร้านที่มันมีความน่าเชื่อถือ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย นอกจากเราไปซื้อตามร้านห้างสรรพสินค้าแล้วเนี่ย มันจะมีการซื้อตาม
โลออนไลน์
ออนไลน์ใช่ซึ่ง
ซึ่งโลออนไลน์นี่น่ากลัวมากเลยพี่พลอย
ใช่มันมีของปลอมเยอะทุกคนอย่าเห็นแก่ของถูกนะคะดู
จริงแปดสิบเก้าบาทอย่าไปซื้อ
เช็ค ใช่เช็คร้านให้ดีนะทุกคน เพราะว่าสกินแคร์มันจะอยู่บนหน้าเราหลายชั่วโมงมาก ถ้าสมมติพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราเลือกซื้อสกินแคร์สักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องดูรีวิวอะไรอย่างนี้แล้ว อาจจะโดนป้ายยามาจากเพื่อน อาจจะดูรีวิวจากสื่อโซเชียลนะคะ แล้วก็ควรที่จะดูรีวิวที่ใช้วิจารณญาณนิดนึง อย่างเช่น เราเห็นสกินแคร์อันนึงที่แบบใช้หนึ่งวันแล้วหน้าขาว มัน มัน มันไม่ใช่เรื่องจริงนะทุกคน มัน มัน มัน
มันมันเกินจริงเกินไป
เดี๋ยวมันจะ
มันเกินจริง
เออ
กัดหน้าเราหน้าเราก็จะพังเอานะ
ใช่ ใช่ ก็คือทุกคนก็คือใช้วิจารณญาณนิดนึงในการเลือกซื้อสกินแคร์นะคะ แล้วเพราะว่าคืออย่างที่กล่าวมาคือหน้ามันอยู่กับเราหลายชั่วโมงแล้วหน้าเราก็เป็นสิ่งสำคัญนะทุกคน
อืม
เนาะมันจริงหน้าเรามันเป็นสิ่งที่บางมากจริง่
ก็คือ ใช ดังนั้นก็แบบควรเลือกซื้อสกินแคร์ให้ดีนิดนึงอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ
อืมทำแล้วก็วิธีที่เราบอกไปเนี่ยก็แบบหน้าเราก็
ๆลอง
จะปังดีกว่าหน้าพังเพราะว่าทาไปก่อนเนาะ
ลองไปทดลองใช้กันได้เป็นเป็นทริค
ใช่
เออ
เล็กๆที่แบบว่าทุกคนควรรู้อะไรประมาณนี้
ใช่
ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
มากกว่า ใช
แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองสภาพผิวยังไงก็อาจจะไปหาคำแนะนำจากหมอผิวหนังหรือว่าตามคลินิกก็ได้หรือว่าลองทดสอบโดยตัวเองอะไรอย่างนี้ว่าแบบเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายหรือเปล่าล้างหน้ามาแล้วหน้ามันแห้งเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็สามารถหาข้อมูลด้วยตนเองได้ค่ะ
่ ใช่
ค่ะก็หน้าปังไปด้วยกันนะคะ
ใช่ก็บ๊ายบายนะทุกคนจบการแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย